ไม่เชื่อเนาะ
อันนี้ดิบค่ะ
มาเด้อจ้ามากินข้าววัดเด้อ
น้ำตัวนี้นะคะมาจ้า
จ้าข้าวไหม้เนาะอันนั้นเนาะ
จ้าหยิบไปเลยลูกเออโจ๊กกันนะ
โอ้ยข้าวไหม้ข้าวแซ่บ อันนั้นค่ะจ้าได้ค่ะ
ยกเอาลูก
มาเฮ็ดงานวัดจ้าวันนี้กินข้าววัดเด้อ
เอา
ยกเลยค่ะ
แขกมาหลายอยู่
มันไม่ประตู
อันนี้ อันนี้อันนี้ข้าวใหม่เด้อค่ะนี่ข้าวใหม่
ลาประตอง
รับประตองกับตัว
ลาบปลาตอง อันนี้เป็นลาบปลาตองนะคะ
เอากินยาก็ลืม ยาบ่ค่อยได้กินยาเช้ายา
อันนี้ลาบปลาตอง อาหารวัด แสนอร่อย กินแล้วก็เฮ็ดงานจ้ะ
การเขาตอนอาหารนั่นเลยกินหลังอาหารคือเบียร์
มาเด้อมาเด้อ เห็นแม่ชีบ่น่ะอยู่วัดอีหลีได้นี่ นี่ กินข้าวแล้วก็สิเฮ็ดงานดอก
เออครับ
<laughs>
บอกเอายามา
มามามา
ว่ามันเอายาใส่กระเป๋า
มากินน้ำกัน มาดามนั่งกินข้าววัดก่อน
กินกันได้กินเขากันนะ
กินข้าวก่อนจ้ะจังเฮ็ดงานต่อ อือหือ
นี่นี่
นี่ลาบอย่างนี้
ฮะ
เอาตองลาบ
ลาบลาบดิบพาไปเลยค่ะ
อันนี้ลาบปลาตองค่ะอันนี้มันมันมันสุกยัง
ดีแป๊บเดียวมันดิบ
ยังยังไม่ได้สุกนะ
รีบเหรอ วาย
เออ
อืม
อันนี้จังสุก อันนี้ก็ต้อง
อ๋อ
ลาบเหลว
เอากลับไปก่อนสัน
นี่ลาบเหลว นี่ลาบ
นอนลาบสุกอุ้ยข้าวไหม้ เนี่ยกินข้าวไหม้จ้ะ
บกสเก่าไอ้บก
อันนี้ข้าวเหนียวเด้อ
แล้วว่าเขาต้องขับรถไปในเมืองผมได้ตอนแรกประมาณสามโมง
อันนี้ โดนๆจะได้กินลาบปลาตองเท่านึง อยู่บ้านคงไม่มีโอกาสได้กิน
บอก
แซ่บ
เออปลาไปไม่เยอะอยู่
เจ้าว่าเยอะ
อันนี้ลูก
จ้าเยอะเจ้าว่า
สวัสดีค่ะ
เจ้าว่าอะไรเยอะนะ
อันนี้
ผัก
อืมผักแซ่บ พี่ได้กินได้ นะไปจองจะให้ไปเจาะทำไมพัก
อันนี้หมกใจอันไม่ต่อ
ลาบปลาตอง อือหือ ผัก
อืม
ผักอยู่ในถังนะคะผักอยู่ในถัง
แถวนั่นก็บดีแล้วเมื่อนี่ยำนั้นก็บ่ได้ได้เลย
แค่นี้ก็พอแล้วนะ ผัก
ทางไหนเฮ้ย ผัก ผักผักสด
อืมเอามา ไม่กินผักย่ายนี่เรากินผัก
แซ่บเนาะ
อ่าเขากินผัก
อันนี้เป็นผักกันจองจ้ะ ผักกันจอง
ไม่ใช่ผักไผ่น้อย
ฮะผักไข่น้อยบ่
มันก็มันไปมันบอก
อ๋ออีกกันจองมันใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ไม่มือ ก็ไปเอาแต่ทั่ว
ปลาตอง
กระทะมันมีตังค์ใส่ใส่มาก็ได้กระทะมันมี
มาเรื่อยๆกับข้าว วันนี้ก็
นี่ผักสดค่ะ
เออวันนี้ก็คือ เยอะอยู่นะคนอ่ะแล้วก็พรุ่งนี้ยิ่งเยอะกว่า
มาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆค่ะ มาดามก็อยู่นี่แหละมันหมดมือแหละจะสิมีเวลาไปใส่บุญนี่ แล้วก็ พรุ่งนี้อีกมื้อนึง กับข้าวอันนี้ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีไป ปานใด
ก็เหรอ
สวัสดีค่ะคุณลูกสวัสดีค่ะคุณเพียน
อันนี้เป็นถั่วพูค่ะ ถั่วพูกิน กินกับลาบปลาตองแซ่บๆ
อืมคุณเพียนสบายดีไหม
เอ้าทำไมเป็นสีนี้ล่ะ
เอาฉันแก่แล้วฉันจะข้านแล้ว
แก่แล้วเหรอ
ไม่เห็นหง ยามนี้ไม่เห็นหง งามปะ
งามแน่
แล้วก็เป็นเพียนกับยายตุ๋ยเนาะฉันก็จะเออเพียนก็เพื่อเพื่อเพื่อมา
เยอะเยอะเจ๊ว่าเยอะ
จ้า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 
ผมดำ
เจ๊ว่าเออเยอะ
วางไว้นะ
มันคือเขา
เอ้ยฮะวางในยัง
มาเดินมากินน้ำกัน
ข้าน น้องแล้วก็ให้ไม่มืออยาก เอาไปเดือนละเทือลาบประตอง
ลาบลาบปลา
กินแล้วก็เฮ็ดงานเด้อ
ไว้
มีงานถ่าอยู่
ก็เป็นไร คือกะขาวเจ้าอะ
เขาส่งมา
แม่จะตุ้ยเหรอ
ไม่เปียมาเด้อุ้ยอันเนี้ยนี่นี่นี่
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาไปมุกเอาไปมุกไม่ลูก
ของดิบมันมีไผกินบ่น่ะ
เอามาอีนุ้ยเอาแล้ว
มันดิบไหมปลาลาบปลาตองมันดิบ
ตัวใหญ่อะ ไม่เอาตัวเล็กก็ไม่เอา
นี่เอาข้าวห่อน
ขโมยเอาตรงนั้นเหรอต้องกินยาก่อน
ไปจะไปฉันลืมยา
ฮะ
ยาอยู่เฮียน
ลืมยา
เอาตัวมันมา
เอาตู้นะ
พระอาจารย์
คนกำลังไหลมาเรื่อยๆมาเฮ็ดบุญ
เดี๋ยวเขามาเลย เดินเรื่อยๆเดี๋ยวเขามาบ่ได้มองนั่ง
นี่แหละตัวที่เอาไปเนี่ยนะ
นี่อันนี้คือที่แตกเนาะ
เอาไปก่อน
ข้าวต้มเหนียว แล้วติดจัด
สามเตื้อลูกสามตู้อะทุอีกทุอีกนึง แบมือทุอีกนึง
หมักแตง กินกับลาบปลาตอง
ตีห้าครึ่งเจอกันที่นี่ แม่ก็รถนางอะไรเอ้ย ตีห้าตีห้าครึ่ง มีไหมถุงมือนะในเบาะรถนาง
น้อยน้อยอันนี้เด้อเดี๋ยวเด้อไม่ได้จะปวดทำไม
ถุงมือในเบาะรถ กินยา
เอามันมียากล้องเอา
เอาแกงกันเนี่ยเอาไปกวน
ยายซุปก็มีซุปก็มีในกระทะ
เหรอ
ซุปก็มี
สุกก็มี อันนี้คือลาบปลาตองดิบนะคะ นี่ลาบปลาตองดิบ
เพิ่งเอามาให้เพราะว่าเอาไปกวนเลย
ลาบปลาตองดิบแล้วนี่เด้อ ไม่กิน
เอามอบให้แม่เอามอบให้แม่
ต้องให้สุกก่อนค่ะค่อยกิน เพราะเราไม่เคยกินดิบอ่ะนะ
เอาไปตักใส่ถุงให้แล้วไป เอาไปล้างมือแขวเมื่อถึงคนจะเมื่อนี่คนจะไม่เห็นเปียกแล้ว
นี่มาแล้วนี่ อันนี้ อันนี้คือสุกแล้ว กินได้กินได้
มามากิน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 เฮ็ดเปียก
จ้ากินเลยค่ะ กินเลยเฮ็ดเวียก กินเลยนอนเว้นไหม
นี่เด้อข้าวห้อนนี่เด้อจ้าเหนียว
อืม
ลูกเอา ประกาศน้อยบ่ละบ่
แซ่บ มาชีเพิ่นกับบริการอยู่
มากำนึงเดี๋ยวจะเอาให้
<laughs> งานหลายอยู่เด้อมื้อนี้
มากินกับหลานมื้อเช้า
มาเด้อมากินข้าววัด
ไม่ได้กินข้าววัดโดนหลักส่วนหลาย มากินหนิมจอยกัน
มาหาจอยอยู่ดอก โบคำเข้าแม่แต่ละ
กินแซ่บนอนหลับคักเลย กินปีนี้บ่กินแอลกอฮอล์สามเดือนน่ะบ่กินแอลกอฮอล์แต่เขาภาษา นอนดี
เฮ็ดเพิ่มเติมแล้วพ่อบ่
เขาก็ปล่อยมา แต่มัน ตั้งให้ผู้ใหญ่คุณกับยา มาเฮ็ดนั่งลิ้นไปบุ้ย เดี๋ยวนี้ลิ้นเพิ่นเพิ่นอีเปรี้ยวไป ไม่ได้อีเปรี้ยวลูกยายยง อืมมาที่ตีอยู่หันมาเป็นหมอหนวดหมอหนวดผู้ใดมาจะนั่งมาส่งเสริมมานวดเป็ดนวดดีย่องหาแขกให้กูจะแลนมากูมือกูมือกูไปโรงเรียนมึงไปแต่สอบมันนี่กูว่า ปัญญามือเขาปิดร้านได้ก็ไปหาผู้ชายผู้ชายเนี่ยผู้ชายก็อยู่หันละ
อ้าว คนกินเสียไปแล้ว
ใกล้ๆกันนั่นละ
หรือว่ามาดามผู้เดียวบ่
เมื่อคืนนี่เขาก็เลยมาเขาเมืองเมื่อคืน เมื่อวานเขาก็นั่งแบบว่าโอ้มื้อนี้กูคืออากาศเป็นกูนั่งถึงร่มกันนะ
ให้เขาเจ้าเด้อ
มาอีกแล้วผักผัก
จ้าจ้าอ่ะผักค่ะ
สองทุ่มครึ่งเสียงมอเตอร์ไซค์กับเสียงจักรยานเพิ่นเติร์ดเติร์ดเติร์ดมา
อันนี้ผักกาดนะคะ
ผักกาดน้อยอ่ะ
เขา
ผักกาด
นี่เอา
มาส่งหอดหน้าบ้านโอ้ของมันมาเด็กมาเดินได้เนาะมันของมาส่ง
น้อย อันนี้ผักกาดน้อยบ้านเฮาจ้ะ
ขี่จักรยานออกมาแล้วหนูขอจักรยานเมียแม่ผู้ชายไปส่งอ๋อ
กินกับลาบปลาตองคือเก่า
เฮ็ดไปแต่ว่าจะขอลองอย่างเดียวอย่าเอาเบบี้มาให้กูเลยกูเห็นมันเป็นกูไม่อยากเป็นกูตายกันกูจะไปเฮ็ดแท้กูก็ยานบาปเอาเหล้าล่ามไปเลยสมองเรา
อยู่บ้านบ่มีแนวกินคือวัดเด้อ นี่ค่ะ กินกับลาบปลาตอง
บ้านนี้คืออะไรจะเกิดก็เกิดเถอะว่าสัน
ตั้งไว้
กินบกใจหน่อไม้
กินกูกูกันน้อย
<laughs> กินแกงหน่อไม้ว่าซั่น
หัดหน่อไม้บ่มีไผตู้บ่มีหยังใช้เลยยาย
เอาพออีตู้อยู่ในถังกันได้แน่
ฮะเขาบ่
อืมกินอันนี้
มีหันยายไผ
แห้ง
พออีตู้อยู่ในถัง
ตูอยู่หัน
กินเสียผัก
นู้น แกไปเห็นอยู่หันพออีตู้ในถัง
ไผตูยายปองมาเมื่อวาน
อืม
เออ อยู่ในถังก็มีพระอีตู้นั่นน่ะ
สังเกตว่าบ่มีไผกินเลยของไทยน่ะมีแต่
นี่นี่กันนี่
กินลาบปลาตอง
พักอันนี้เขามัก
เอาเรียนอย่างนี้
กินรสเจ้าไม่มีไผยงนำเพิ่น
ไทยนั่นมันจักได้
เอาก็มีรวมมิตร
มีหาปลาร้านำเนี่ยเนาะเอ้าก็มีปลาร้าเนาะ นี่นี่ปลาร้า
แม่ปลาร้าผสม
เอาผสมบ่
จ้ากินเบิ่งแซ่บแซ่บ
ผสมบ่ซั่น มาดามจะบ้าน อืมแซ่บอยู่
เนี่ยฉันว่าว่าที่รถเจ้าไป
อืมมาเจอมาเยี่ยมกินของเขา
แซ่บมันบ่ อืมผสมแซ่บเลย
แซ่บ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 เบิด อาหารวัด
เห็นเขากินลาบเยอะแต่คือว่าเขากินลาบกระเป๋าเนี่ยเขาเอามาให้ในตู้
เดี๋ยวขัวมาอยู่
อืม
กินให้แล้ว
มันก็จิ้มให้เราได้คำหนึ่ง
อย่าไอ อย่าไอเนาะคือนอนอย่าไอ
เบิ่งข้าวเหนียวติดมือ
อ้าวแกงหน่อไม้ยายมาแล้ว
อ่ามามาอีกแล้ว
บ่มีก็
แกงหน่อ
แกงหน่อไม้ยาย
บ่กินเอาแต่
ไม้มัน
มาอีกแล้ว
ก่อนเด้อ
ผักตัวบ่อึดเต็มตู้อยู่
แกงหน่อไม้
เล่นในใจก็
อืม คุณแม่แกงบ่นี่สิคุยได้เนี่ย
ปาด แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
อืม
นี่ขนาดอาหารเช้าด้วยนี่
โอ้ฮ้อน
อาหารเที่ยงเยอะกว่านี้อีก
เฮ้ย
โอ้
กันเจ้าฮอน
โอ้ยฮอนเฮ้ยเข้าไปใส่กระดอกกระเดี่ย
เดี๋ยว โอ้
โอ้ยมันบ่ได้คนหอมโอ้ยเอาออก
บ่นะตอนทำไมตอนมึงไงหัน
แกงหน่อไม้ค่ะ
อันนี้ไปทาตอนเด้อค่ะเดี๋ยวนะจ๊ะ
แล้วก็คุยแล้วมันก็ฮ้อนด้วย
แกงหน่อไม้บ่แม่นบ่แม่นแกง
ฮะ
โซ่ได้
แกงแค่บอกแกงแกงดอ
บ่ได้แกงไก่
แกงบ่มีบ่มีแนว
แกงเปิด
อืมแกงเผือ
ไผ่ตู้ไผ่ดักไผ่ตู้บ่มี
แซ่บอยู่นะแซ่บแซ่บ
ไปหาผักน้องแถวหันก็พอเส้นก็บ่มี
เออยังใส่บ่มีหรอกแม่
อืม
ยังกัน
อืม
เออ
ยังบ่กินมาหลายคน
ยายผักอีตู่ก็มีนะซื้อมาเมื่อวานนี้
นี่ผักอะไรอ่ะ
ทำมาโจ๊ะทำมาโจ๊ะ
มาแล้วก็หาบ่เห็น
มันผักกาดน้อย
ยาย
ฉันก็นั่งหามัน
ผักอีตู่ที่แกซื้อเมื่อวานนี้
นี่
ของยายปอมากับนี่มาเรียกยายวะ
ข้าวบ้านเรา
ตักออกจะเลยจะเจ้าจะว่าไปดี
เจ้าวะเจ้าวะ เจ้าวะจะตะบี
ยามัน
กินข้าวแล้วเฮ็ดเวียกว่าซั่น
ไปใส่มัน
เดี๋ยวว่า
มาด่างก็สิเศร้าแล้วเด้อบัดนี้อิ่มแล้ว
แซ่บอยู่ได้หนิ ครับเออก็ว่าคือเฮยายไอ
เออแซ่บอยู่เลยว่ะ
แซ่บ
เหรอวะ
ยายไปใส่
มามามีกินข้าว
ยายไม่ได้มา
บอกอืม ยกเข้าอ่ะ
มาแต่เช้าพวกมื้อนี้เลยมากินข้าววัด
จะไม่เกี่ยววะ
เศร้าตาน่ะ
โอ้ข้าวปลา
ฉันมาแบบนี้เราไม่ได้มา
บอก
คลิปนี้ขออนุญาตจบส่ำนี้แล้วจ้าเด้อสวัสดีจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อกินแล้วก็เฮ็ดงานนะคะ
อิ่มเฉยเลย
งานนะงานวัด